วิดีโอเกมคืออะไร ถ้าเราตั้งคำถามนี้กับคนทั่วไป บางคนอาจบอกว่า คือสื่อสร้างความบันเทิง คือโลกจำลอง คือเทคโนโลยี หรือแม้แต่สิ่งเร้าสร้างความรุนแรง แต่เป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะบอกว่าวิดีโอเกมคือภาพยนตร์ที่เราสามารถตอบโต้ด้วยได้ เพราะเกมก็มีตัวละคร มีภาพ มีเสียงเพลง และมีเนื้อเรื่องให้ติดตาม เป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะบอกว่าวิดีโอเกมคือวรรณกรรมรูปแบบหนึ่ง เพราะเกมเองก็มีการเล่าเรื่องผ่านตัวอักษร สร้างเรื่องราวและเงื่อนไขเกมการเล่น ให้ผู้เล่นอย่างเราต้องอ่านและคิดตาม หรือแม้แต่เป็นไปได้ไหมครับ ที่เราจะบอกว่าเกมคืองานศิลปะแขนงหนึ่ง เพราะเกมเองก็มีแนวคิดเบื้องหลังที่ซุกซ่อนอยู่เช่นกัน มีลายเซ็นของผู้สร้าง และสารที่พวกเขาอยากแสดงออก ผ่านสื่อสมัยใหม่ที่ผู้เล่นสามารถตอบโต้ด้วยได้ รายการ Game Cult เกม ปรัชญา ศาสนา และวัฒนธรรม อยากนำเสนอเกมในมุมเหล่านั้นครับ อยากพาผู้ฟังทุกท่านไปดูเกมในมุมมองที่หลากหลายมากยิ่งขึ้น มากกว่าแค่การกดปุ่มควบคุมตัวละคร ค้นลึกลงไปในเรื่องราวที่เกมอยากนำเสนอ สำรวจแนวคิดเชิงปรัชญา สังคมศาสตร์ มนุษยศาสตร์ ที่ซุกซ่อนอยู่ในเกมอย่างแนบเนียน ผ่านการเล่าเรื่องในแบบของสื่อสมัยใหม่ที่เรียกว่าวิดีโอเกม ที่ทุกคนจะได้เป็นผู้ดำเนินเรื่อง สวมบทบาทเป็นหนึ่งในตัวละคร และค่อยๆซึมซับเรื่องราวที่เกมอยากเล่าเมื่อเราเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ ได้สัมผัสเรื่องราวต่างๆ ผ่านประสบการณ์ของคุณเอง ค้นหามุมมองใหม่ๆไปด้วยกันครับ กับรายการ Game Cult เกม ปรัชญา ศาสนา และวัฒนธรรม ผ่านสายตาของพวกเราเกมนิวอร์กลุ่มคนรักวิดีโอเกม ที่มองเกมเป็นสื่อสร้างสรรค์รูปแบบหนึ่ง และเพียบพร้อมด้วยศักยภาพในการเล่าเรื่องอีกมากมาย ในรายการนี้นะครับ เราจะค่อยๆเจาะรายละเอียดแต่ละเกมที่เราคัดสรรมาไปด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นเกม Devil May Cry เกมแอคชั่นบู๊ล้างผลาญที่กลับสอดแทรกวรรณกรรมคลาสสิกอย่าง Divine Comedy เอาไว้แบบเนียนๆ Detention เกมผีสัญชาติไต้หวันที่ต้องการสะท้อนเหตุการณ์ทางการเมืองสมัยพรรคก๊กมินตั๋ง เกม Sea of Solitude ที่อยากเล่าและเข้าใจผู้ป่วยอาการซึมเศร้า และเกมอื่นๆอีกมากมายเลยครับ ที่รอให้ทุกคนมาค้นพบและค้นหาไปด้วยกัน ว่าวิดีโอเกมคืออะไร